งับแน่นๆงับแน่นๆค่อยๆดึงค่อยๆดึงออกมาดึงค่อยๆดึงช้าๆดึงช้าๆช้าๆดึงช้าๆดึงช้าๆดึงช้าๆออกมาช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดึงออกมา ยาวๆยาวๆยาวๆดึงออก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 พ้นว่าเขาปอดแล้วก็เดี๋ยวเอามือล้วงเอา ดึงออกมาดึงออกมา ดึงมา ดึงออกมาเลย เขามีคนไข้คนหนึ่งเขาอมพระ
ครับ
พิฆเนศไม่รู้ว่าเขาอมทำไมเขาอมไปแล้วเขาก็พูดไป ไม่รู้สาบานหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
อมอยู่แล้วมันก็สำลักลงคอไป
อืม
ลงคอแล้วก็ไม่ได้ลงเข้าหลอดอาหารเขาไม่ได้เข้ากระเพาะนะแต่เข้าไปในหลอดลม ก็เลยตามใน Facebook ผมนะครับว่ามันลงไปแล้วมันอยู่ในหลอดลมในปอดด้านขวา
พูดถึงว่าถ้าเราไม่รีบช่วยเหลืออะไรเงี้ยอันมันความเป็นอันตราย
ก็มันจะหายใจไม่ออกไงมันหายใจไม่ออกไง
อ๋อก็มีสิทธิ์ตายได้
มันหายใจไม่ออก แล้วมันไปอุดอยู่ในหลอดลมปอดพอดีปอดเราของเรามีสองข้าง
ครับ
มันอุดไปปอดด้านขวาข้างหนึ่ง
ครับ
ก็ยังเหลือปอดด้านซ้ายก็ไม่เป็นไร ยังพอหายใจได้ครับเขาก็เลยส่งตัวมาจากที่สุรินทร์มาที่มหาราชผมก็เลยทำหน้าที่ก็คือไปคีบมันออก
ใช่ไหมครับ ครับ อืมใช้เวลานานไหมครับ
ก็ ไม่นานหรอกครับแต่ไอตอนที่คีบเห็นไหมครับผมก็ลงคลิปใน Facebook ผมว่าคีบได้แล้วแล้วก็ค่อยออกมา อย่าอมพระเล่น
ครับอ๋อได้ครับ
อย่าอมพระ อมเสร็จแล้วก็เลยลงไปในหลอดลมแต่ว่าเป็นครั้งแรกเห็นไหมในฟิล์มในเอ็กซเรย์เห็นใน Facebook ผมแล้วใช่ไหมครับ
เห็นเห็นเห็นครับเห็นครับ
เห็นไหมในรูปเงาฟิล์ม เนี่ยเป็นรูปพระพิฆเนศเลย
ใช่ใช่ครับ
ยังเป็นรูปพระพิฆเนศผมก็เป็นฟิล์มพระพิฆเนศอยู่ในเนี่ยหลอดลมของปอดด้านขวาเลยผมก็รู้อึ้งดีก็เลยไปคีบออกมาผมไม่เคยเจอที่เป็นพระนะเจอแต่อย่างอื่น
อืม ครับ อ๋อ
อย่างเช่นเป็นลูกชิ้นลูกปักนุ่นมะขามอะไรเงี้ยก็คีบมาหมดแล้ว แต่เนี่ยเป็นพระทั้งเหรียญเลยไงลงมาทั้งอัน
ครับ
ก็เลยส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลนะเขามาขอเลขกัน
<laughs> โอเค
ว่าเลขฐานพระเลขอะไรผมบอกไม่ได้เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน